สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วินัย Channel วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า วันนี้จะมีมาคุยอยู่สามเรื่อง นะจะมีของยายน้อยฝันแม่น นะแล้วก็มีเลขเลขฝันของลูกสาวยายน้อย นะแล้วก็มีของ อ่าเลขปู่เจ๊กอ่าปู่เจ๊กมาสื่อ กับลุงต้อมนะสื่อตัวเลขให้กับลุงต้อม นะแล้วก็มี มีอักขระยันต์ของปู่สำนักสงฆ์อำไพวัล หรือว่าวัดสว่างธรรมดานนะแล้วก็มีเลขน้ำตาเทียนของปู่ ของปู่สำนักสงฆ์ด้วยนะ วันนี้ก็มาพูดมาคุยกันสามเรื่องนะ ก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะ ฝากช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วย นะก็ไปดูไปเชิญไปชมกันได้เลยครับกับเรื่องแรกนะเป็นเรื่องของยายน้อยนะเป็นยายน้อยกับลูกสาว ลูกสาวของยายน้อยก็ ฝันนะฝันว่า มีพญานาคนะพญานาค ก็เห็นพญานาคอ่ะก็ลูกสาวยายน้อยก็เลยตีออกฝันออกมาเป็น ห้าเก้าห้าเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดนะเพราะว่า อ่าพญานาค ยายน้อยแกตีให้ลูกสาวว่าพญานาคน่าจะเป็นเลขเจ็ด นะเลขเจ็ดเลขห้าเลขเก้านะยายน้อยก็เลยตีเป็นห้าเจ็ดเก้าเจ็ด อ่าแล้วก็ห้าเก้านะ ก็ลองดูว่า จะ ท่านใดตีได้เลขไหนก็ลองเอาไปตีดูนะ ส่วนเลขของยายน้อยก็ตามนี้เลยที่ที่ยายน้อยให้นะ ส่วนเลขของปู่เจ๊กที่มาสื่อกับลุงต้อมนะ ปู่เจ๊กก็มาสื่อให้ เจ็ดสองหกเก้าเจ็ดห้าให้เป็นหกตัวนะแต่ว่าเว้นวรรคให้เว้นวรรคกลางให้นะ แต่ ครั้งก่อนที่มาสื่อปู่เจ๊กสื่อให้สองห้านะสองห้า แต่ทีนี้จะเอาสามตัวก็คือเอานามปู่เจ๊กก็คือเอาเจ็ดใส่เป็นเจ็ดสองห้าหรือว่าหนึ่งสองห้า นะแต่ว่าปู่เจ๊กมาสื่อครั้งที่สองนี้ให้มาหกตัว ก็ลองดูแล้วกันว่า ว่า เอฟ ซี จะชอบเลขไหนนะที่ปู่เจ๊กมาสื่อ นะปู่เจ๊กแกสื่อเข้าทุกงวดนะอยู่ที่ว่าใครจะจับได้หรือไม่ได้ว่า เลขที่ปู่เจ๊กสื่อนั้น จะมาเลขไหนนะ ก็ลองดูว่างวดนี้จะมีใครจับได้ไหมว่าเลขที่ปู่เจ๊กสื่อจะเป็นเลขไหน ก็ลองดูนะ แล้วมาดูที่อักขระยันต์นะอักขระยันต์ของปู่ สำนักสงฆ์อำไพวันหรือว่าวัดสว่างธรรมดานนะ อักขระยันต์ของปู่นี่เห็น ชัดๆเลยน่าจะมีเลขห้านะมีเลขห้า แต่จะเป็นห้าอะไรนี่ก็ต้องดูเอานะ ว่าสายตาแต่ละท่าน จะดูเห็นเป็นเลขอะไรนะ เพราะว่าแอดมินก็เห็นได้แค่ว่าเป็นเลขห้านะ แล้วมาดูที่เลขน้ำตาเทียนของปู่สำนักสงฆ์อำไพวันนะหรือว่าวัดสว่างธรรมดาน เป็นน้ำตาเทียนสองชุด นะน้ำตาเทียนสองชุด นี่ทีนี้ก็ ต้องให้ เอฟ ซี ดูเอง ให้ เอฟ ซี ดูเองเพราะว่าแอดมินก็มองไม่ออกนะ แอดมินมองเห็นว่ามีเลขหกมีเลขเก้านะ มีเลขหกมีเลขเก้า แต่ว่าถ้าให้ตีทั้งตีออกมาเป็นชุดนี่แอดมินตีไม่เป็นตีไม่ออกนะ ตีไม่ออกจริงๆนะต้องอยู่ที่ว่า เอฟ ซี ท่านใดมีดวงมีโชคนะมองเห็นเป็นเลขอะไรนะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะ ถ้าให้แอดมินตียอมรับว่าตีไม่เป็นครับนะเห็นแน่ๆว่าเป็นเลขหกเลขเก้านะ มีเลขหกเลขเก้านะ ก็ลองดูแล้วกันครับท่านใดตีได้นะตีได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะ วันนี้ก็น่าจะมาคุยกันแค่สามเรื่องนี้นะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามฝากเป็นกำลังใจและดันช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ